ไงคะ ฉันนิโค กดไลค์และเตรียมตัวฟังเรื่องของฉันได้เลย พ่อแม่กับฉันนอนอยู่ในรถเทรลเลอร์ เดี๋ยวฉันพาทัวร์นะคะ นี่คือห้องครัว นั่น ห้องนั่งเล่น และนั่นก็ห้องฉัน ประมาณนั้นโอเคค่ะ ครอบครัวฉันจนมากเลย จะว่าไปเห็นฉันอันนั้นไหมคะ นั่นไม่ใช่ขยะนะคะ แต่เป็นผลงานที่สร้างไม่เสร็จของพ่อฉัน ท่านเป็นนักประดิษฐ์ค่ะ เราเคยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ในตอนนั้นพ่อฉันทำงานกับเพื่อนสนิทชื่อแฮร์รี่ เพื่อสร้างหุ่นยนต์ตัดหญ้าขึ้นมา พวกท่านมีเงินไม่มากเพื่อสร้างโมเดลอันแรกขึ้นมา พ่อก็เลยเอาบ้านเราไปเซ็นค้ำประกัน พวกเราต้องรวยแน่เมื่อเราขายสิทธิบัตรไป สิทธิบัตรนั้นทำเงินได้มหาศาลจริงค่ะ แต่ว่าเพื่อนของพ่อเอาเงินไปหมดเลย เขาโกหกและอ้างว่าเขาเป็นผู้คิดค้นเครื่องตัดหญ้านั่นแต่เพียงผู้เดียวเพื่อขโมยเครดิตไป เราต้องเสียบ้านและย้ายไปอยู่ในรถเทรลเลอร์ ไม่อยากเชื่อเลยว่าแฮร์รี่จะทำแบบนั้นได้น่ะ พ่อไม่อยากได้ยินชื่อของหนอนบ่อนไส้ตัวนั้นอีกแล้ว พ่อฉันใจสลายมากหลังโดนเพื่อนหักหลัง ทำให้ความพยายามคิดค้นอะไรใหม่ๆจบลงที่ความล้มเหลว เพราะงั้นเราก็เลยมีชั้นสำหรับวางความหวังที่ไม่มีวันเติมเต็มอยู่ในรถเทรลเลอร์ ใช้ชีวิตกับความยากจนก็ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ฉันก็ไม่สิ้นหวังนะ ฉันพยายามเรียนให้ดีๆ จะได้เข้าวิทยาลัยและได้งานเงินเดือนสูงๆทำ และนั่นก็คือวิกกี้ สาวที่ทั้งป๊อป รวย และสวยที่สุดในโรงเรียนฉัน คุณมีเพื่อนร่วมชั้นแบบนั้นกันบ้างไหม วิกกี้เขาหัวสูงนิดหน่อย แล้วเราก็อยู่กันคนละโลกเลย แต่นั้นก็ห้ามเราเป็นเพื่อนซี้กันไม่ได้หรอกค่ะ ฉันช่วยเธอเรื่องการเรียน และเธอช่วยให้ฉันดูดีขึ้นน่ะ นี่นิโค เธอใส่ชุดอะไรล่ะเนี่ย นี่เอาไป ฉันเพิ่งใส่ตัวนี้แค่ครั้งเดียวเอง ขอบคุณนะ แต่นี่ ฉันไม่ยอมให้เธอปฏิเสธหรอกนะ ฉันชินกับชีวิตแบบนี้แล้ว ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อฟินกับครอบครัวเขาย้ายเข้ามาอยู่บ้านข้างพวกเรา หนุ่มคนนี้ดูแล้วเหมือนตัวปัญหาเลย ฉันพยายามเป็นมิตรกับเขาอยู่ดี ไงฉันนิโค เราจะเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันได้ไหมนะ ฉันพาไปชมรอบๆได้นะ ฉันไม่ต้องการให้เธอช่วยหรอก เอาไปให้พ้นเลยสาวน้อย โห ลุคเขาตรงปกสุดๆ ฟินเหมือนแอปเปิลเน่าที่มีหนอนไชอยู่ข้างในเลย แต่คนนี้ต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอน ระหว่างที่ฉันเตรียมสอบอยู่ตอนกลางคืน ฉันก็ชอบเห็นเขาไปที่ไหนสักที่พร้อมกับสีสเปรย์เต็มกระเป๋าผ่านทางหน้าต่าง เจ้าคนลอยชายนั่นเคยทำวิกกี้ร้องไห้เพราะมุกหยาบคายด้วย ฉันจ่ายเงินแพงหน่อยเพื่อซื้อแชมพูใหม่ แต่มันคุ้มมากเลย ดูสิผมฉันลื่นขนาดไหนน่ะ เธอน่าจะเอาเงินมาจ้างใครให้เคาะสมองเธอสักหน่อยนะ อย่ารวยไร้สมองเอ้ย นายพูดว่ายังไงนะ นี่หูตึงด้วยเหรอ งั้นก็เอาเงินไปรักษาหูเพิ่มเลยด้วยล่ะ ทำไมถึงต้องพูดกับฉันแบบนี้ด้วยล่ะ <laughs> ฉันยกโทษให้ได้หลายเรื่องเลยนะ แต่ฉันจะไม่ยอมให้เขาทำร้ายเพื่อนฉันหรอก นั่นทำฉันเลือดในกายเดือดพล่าน และตัดสินใจสั่งสอนฟินสักหน่อย นี่ไอ้บ้าเราต้องคุยกันนะ ไปซะฉันยุ่งอยู่ เขายิ้มเย้ยแล้วก็เดินออกจากโรงเรียนไป หืยเขาหนีรอดไปไม่ได้ง่ายๆหรอก ฉันกำหมัดแน่นแล้ววิ่งตามเขาไป ฉันเกือบไล่ตามเขาทันแล้ว แต่ก็เห็นฟินหยิบแซนด์วิชออกมาจากกระเป๋า แล้วส่งให้ขอทานคนหนึ่ง ฉันอึ้งไปด้วยความแปลกใจ เอาไปเลยครับเพื่อน เขาสละมื้อเที่ยงตัวเองเลยอ่ะ ไม่สมกับเป็นเขาเลยแฮะ ฉันชะลอและตัดสินใจเฝ้ามองเขาต่ออีกหน่อย คิดดูสิคะ จากนั้นฟินก็เป็นอาสาที่โรงทาน ฉันมองเขาผ่านทางหน้าต่างและแทบไม่เชื่อตาตัวเอง เขาทั้งสุภาพและเป็นมิตรกับทุกคนเลย ดูเหมือนว่ามีหลายๆอย่างเกี่ยวกับฟินที่ฉันไม่รู้ แล้วฉันก็ตามเขาไปในย่านไฮโซ เขาไปทำอะไรที่นั่นนะ ระหว่างที่ฉันมองเขามาจากตรงหัวมุม ฟินก็หยิบสีสเปรย์ออกมาจากกระเป๋า และเริ่มวาดภาพกราฟฟิตี้ลงบนหน้าต่างของร้านขายเครื่องเพชร อะไรเนี่ย เหล่ายามรีบกรูออกมาจากร้านแล้ววิ่งไล่เขา หยุดเดี๋ยวนี้เลย ฟินวิ่งเลี้ยวหัวมุมมาแล้วเราก็สบตากัน เธอช่วยที ก่อนที่ฉันจะทันได้พูดอะไร ฟินก็ผลักฉันเข้ากับกำแพงแล้วก็จูบฉัน ฉันนี่เข่าอ่อนไปหมดเลยละค่ะ พวกยามคิดว่าเราเป็นแค่คู่รักธรรมดาแล้วก็วิ่งเลยเราไป เป็นแผนของฟินนั่นเอง ฉันอยากจะตบเขามากเลยตอนที่เขาหยุดจูบฉันแล้ว แต่ว่าฉันก็เห็นว่าหน้าเขาแดงเป็นกุ้ง lobster เลยอะ คือว่าขอโทษด้วยนะ ขอบคุณที่ช่วยฉัน ไม่งั้นฉันคงงานเข้าหนักมากแน่นอน น่าแปลกนะคะที่ฉันไม่โกรธเขาแล้วล่ะค่ะ กลับกันเลย ฉันอยากถามถึงเรื่องที่ฉันเห็นมาในวันนี้ เรากลับบ้านแล้วฟินก็เล่าเรื่องน่าสนใจให้ฟังหลายอย่างเลย ครอบครัวเขาล้มละลาย และตอนนี้ก็เดินทางไปทั่วประเทศ เพื่อหางานให้พ่อแม่เขาทำ ฟินสาบานว่าจะทุ่มเทชีวิตเพื่อสิทธิของคนจน เขาเป็นนักกิจกรรมและอาสาสมัครด้วยโห เขาเหมือนโรบินฮูดเลยล่ะค่ะ ถ้าโรบินฮูดเรียนม.ปลายน่ะนะ <laughs> ฉันพยายามจะช่วยคนจนและแก้แค้นพวกคนรวยหัวสูงอย่างเพื่อนเธอให้ แต่วิกกี้นิสัยดีนะ วันหนึ่งเธอจะได้มองโลกที่อยู่นอกทุ่งลาเวนเดอร์และเห็นความจริงเอง ฟินพูดว่าเขาเคยมีเพื่อนที่คิดแบบเดียวกันอยู่เยอะ แต่ตอนนี้เขาตัวคนเดียว เพราะงั้นเขาก็เลยขอให้ฉันมาร่วมด้วย ฉันรู้มากับตัวแล้วว่าอยู่ในความยากจนมันเป็นยังไง อีกอย่างทัศนคติของฉันที่มีต่อฟินก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง โอเค แต่ฉันมีเงื่อนไข2ข้อ งั้นว่ามาเลยสาวน้อย อย่างแรกเลิกเรียกฉันว่าสาวน้อยก่อน และข้อ2เราจะทำแค่งานอาสาสมัครเท่านั้นและไม่ทำร้ายใคร ก็ได้ หลังจากนั้นทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เราเริ่มใช้เวลาด้วยกันมากมายเลย เราช่วยงานที่โรงทาน จัดงานอีเวนต์การกุศล และเป็นอาสาที่ศูนย์พักพิงสัตว์ ฉันชอบที่ได้ช่วยเหลือคน และฉันก็ตกหลุมรักฟินมากขึ้นเรื่อยๆทุกวันอีกด้วย แล้ววันหนึ่งฉันรู้ว่าเขาก็ชอบฉันเหมือนกัน คิดภาพออกไหมคะ?
นิโค เธอนี่วิเศษไปเลย มาเป็นแฟนฉันได้ไหมวิ ฉันใช้แขนโอบรอบคอเขาแล้วก็จูบเขาค่ะ เราดูเหมาะสมกันมากเลยว่าไหมคะ แต่ว่าชีวิตก็ไม่สมบูรณ์แบบ ฉันใช้เวลาทำงานอาสามากเกินไปจนไม่มีเวลาเรียนและเริ่มทำผลการเรียนแย่ลง วิกกี้เอาแต่ติงฉันเรื่องนี้ นิโค เธอเป็นอะไรไปกันเนี่ย ไม่เห็นเหรือว่าไอ้คนใจแคบนั่นทำเธอเสียคนหมดแล้วนะ คำพูดเธอทำฉันเจ็บมากจริงๆ ฉันหวังว่าฟินจะปลอบใจฉันได้ เห็นมา นิโคเขาเป็นเพื่อนกับเธอเพราะว่าเธอช่วยเรื่องการบ้านได้เท่านั้น และอยากดูดีไม่อยู่ข้างๆเธอด้วยนะ นั่นทำให้ฉันฉุกคิด เขาพูดถูก วิกกี้เอาแต่อวดรวยใส่ฉัน ได้เวลาออกจากทุ่งลาเวนเดอร์แล้ว เมื่อเพื่อนฉันเริ่มเทศนาอีกครั้ง ฉันก็บอกเธอไปหมดเลยค่ะว่าคิดยังไงบ้าง ฟินเขาไม่ตั้งใจเรียนสักนิด แล้วก็มาทำเธอเสียการเรียนไปด้วยเหมือนกัน เธอก็แค่โกรธที่ฉันเลิกทำการบ้านให้เธอนั่นแหละ พูดแบบนั้นได้ยังไงนะ เราเพื่อนกันนะ แก้หน่อยเคยเป็นต่างหากล่ะ ฉันเลิกคบกับวิกกี้และดีใจมากที่ฟินช่วยฉันให้ตาสว่างว่าเธอเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ แล้ววันหนึ่งฉันกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็เห็นว่าพ่อกับแม่กำลังทำอะไรแปลกๆกัน พวกท่าน เต้นอยู่ ไม่สบายเหรอ เป็นไข้หรือเปล่าคะ มาเร็วลูกรัก เรามีข่าวดีจ้า พูดแบบนั้นอย่างน้อยไปเลยค่ะ พ่อฉันเพิ่งสร้างสิ่งสุดยอดได้ Smart Device ที่ช่วยชะลอให้อาหารที่เก็บในตู้เย็นเน่าเสียได้ช้าลงเป็นอย่างมากค่ะ โห อุปกรณ์นี้ต้องเป็นที่นิยมมากแน่นอน ในยุคที่คนเราซื้อมาเกินกินแบบนี้ พ่อเซ็นสัญญาราคาแพงเรียบร้อยแล้ว ชีวิตของเรากำลังจะเปลี่ยนไปแล้ว พ่อพูดถูก เพราะไม่นานเราก็ย้ายจากรถเทรลเลอร์อุดอู้มาอยู่ในคฤหาสน์ใหญ่โต และจ้างแม่บ้านมาด้วย คุณเชื่อไหมคะ ดูเองเลยค่ะ พระเจ้าช่วย ฉันน่าจะเอาแผนที่มาด้วย ฉันจะได้ไม่หลงภายในปราสาทหลังโตแบบนี้ พ่อแม่ย้ายฉันไปเรียนที่โรงเรียนเอกชนสำหรับเด็กไฮโซ เป็นโรงเรียนแบบที่สอนให้นักเรียนขี่ม้าในคาบพละ และสวมยูนิฟอร์มที่มีเสื้อโค้ทปักตราโรงเรียน ฉันหัวหมุนไปหมดเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ แต่ว่าก็มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง คือฉันบอกฟินไม่ได้ว่าตอนนี้เรารวยแล้ว เพราะว่าฉันกลัวว่าเขาจะเกลียดฉัน ฉันเลยต้องแสร้งทำเป็นจน ฉันบอกเขาว่าพ่อแม่กับฉันย้ายบ้านไปอยู่อีกย่านหนึ่ง และตอนนี้ฉันก็ต้องย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่นด้วย ให้ตายสิ ฉันรู้แล้วว่าย้ายบ้านมันแย่ยังไงอะแต่อะไรๆก็ไม่เปลี่ยนหรอก เรายังเจอกันได้ในตอนเย็นนะ ฉันเอาเสื้อผ้าเก่าๆไปเปลี่ยนที่โรงเรียน ฟินจะได้ไม่สงสัยอะไรฉัน หลังเลิกเรียนฉันก็รีบเปลี่ยนชุดในห้องน้ำแล้วรีบไปหาแฟนหนุ่ม ซิดเคยเห็นครั้งหนึ่ง อ๋อ ฉันเคยเล่าเรื่องซิดหรือยังคะ เจ้าคนหลงตัวเองแต่หล่อมาก นั่นคือเพื่อนร่วมชั้นใหม่ของฉัน ฉันไม่เคยเจอใครที่ยโสได้เท่าเขามาก่อนเลย เขาคิดว่าสาวๆทุกคนต้องหลงเขากันหมด เขาหลงตัวเองมากเลยอะว่าไหมล่ะคะ อี เธอไปเอาชุดมาจากถังขยะไหนเนี่ยเด็กใหม่ ไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อย จะทำเสียงแข็งไปก็เชิญเลย ฉันรู้ว่าเธอเองก็หลงฉันเหมือนกันนั่นแหละ รู้ไหมฉันสงสัยมาตลอดเลยนะ นี่นายคิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเองใช่ไหมหรือว่าไปเล่นสกปรกอะไรมาเลยยะ เขาเอาแต่ตอแยฉันไม่เว้นแต่ละวัน ฉันทนได้ยินชื่อเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ แต่ที่ฉันเกลียดเขาสุดก็คือ ทุกคนหยวนให้เขากันหมดเลย พวกครูไม่พูดอะไรเลย ถ้าเขาออกจากห้องไปกลางคาบเรียน และเขาทำบ่อยซะด้วย ฉันเริ่มปกปิดฐานะตัวเองจากฟินได้ยากขึ้นเรื่อยๆเลย ฉันรู้ว่าฉันกำลังหลอกคนสำคัญอยู่นะคะ แล้วก็รู้สึกผิดมากเลยนะ วันหนึ่งเขาเกือบรู้ความจริงแล้วด้วย ฟินกำลังปั่นจักรยานอยู่แถวๆบ้านเรา แล้วบังเอิญเห็นฉันเดินไปที่คฤหาสน์ของเราพอดี นิโค นี่เธอมาทำอะไรที่นี่งั้นเหรอ อุ๊ย เราต้องรีบแถแล้ว ฉัน ทำพาร์ทไทม์ที่นี่นะ ฉันแย่งคราดมาจากคนสวนแล้วเริ่มกวาดใบไม้ในทันที โทษทีนะ ฉันยุ่งอยู่ ไว้เจอกันนะ ฟินหรี่ตามองฉันอย่างสงสัยแล้วก็ไป เฮ้ย เกือบไปแล้ว ฉันประหม่ามากๆจนลืมไปเลยว่าเขามาทำอะไรแถวนี้ ไม่นานนัก ฉันก็รู้ว่าพ่อกำลังจะได้รางวัลจากสิ่งประดิษฐ์ของท่านค่ะ เหล่าเศรษฐีในเมืองได้รับเชิญมาพิธีครั้งนี้ด้วย ฉันต้องไปให้กำลังใจคุณพ่อ ก็เลยโกหกฟินอีกครั้ง ขอโทษนะ ฉันไม่สบาย วันนี้เราก็เลยเจอกันไม่ได้นะ โอเค งั้นฉันจะอยู่บ้านนะ ก็หายเร็วๆก็แล้วกัน พ่อฉันกล่าวสุนทรพจน์และพูดว่าเขากำลังคิดสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้นไว้อยู่ ฉันภูมิใจในตัวท่านมาก แต่ว่าฉันก็อารมณ์บูดทันทีเมื่อเห็นวิกกี้อยู่ในกลุ่มแขกด้วย แน่นอนสิ ไม่มีราชินีของงานได้ยังไง ว่าไงนิโค ฉันดีใจที่ครอบครัวเธอสบายดีนะ เธอยิ้มอย่างเศร้าๆ แล้วจู่ๆฉันก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองคิดถึงเพื่อนคนนี้ขนาดไหน ฉันไม่อยากแสดงความอ่อนแอ ก็เลยหันไปอย่างรวดเร็ว แล้วไปชนเข้ากับเดาซิซิดพันจากแก้วของเขาหกใส่เดรสของฉันค่ะ นายจงใจยืนใกล้ฉันใช่ไหมเนี่ย ถ้าเธอซุ่มซ่ามน้อยกว่านี้ก็คงไม่ชนฉันหรอกนะ นายว่ายังไงนะ เราคงต่อปากต่อคำกันอีกนาน แต่ฉันก็เห็นว่าในฮอลล์มีคนที่เสียงดังกว่าพวกเราอยู่ โห นั่นพ่อกับคู่แค้นของท่านแฮร์รี่ ไอ้สารเลว นายรู้ไหมว่าครอบครัวฉันต้องเจออะไรมาบ้างเพราะว่านายน่ะ นายมาเพื่อขโมยไอเดียของฉันใช่ไหม สิ่งประดิษฐ์ของนายก็แค่ระดับงานโรงเรียนเท่านั้นแหละนะ ไม่นะ หวังว่าพวกท่านจะไม่ทะเลาะกันนะ แล้วก็ต้องแปลกใจที่จู่ๆซิดก็เข้าไปขวางระหว่างทั้งคู่ และพยายามห้ามทัพสองฝ่าย พ่อหยุดนะ อย่าทำตัวเองขายหน้าเลย ฮะ แฮร์รี่เป็นพ่อของเขางั้นเหรอเนี่ย ทีนี้ชัดเลยว่าทำไมเขาถึงเป็นคนนิสัยเสียแบบนี้ แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ถ้าเย็นนั้นยังพินาศไม่พอ วินาทีถัดมา ฟินก็พรวดเข้ามาในฮอลล์และสาดสีใส่เหล่าแขกในงานกรีดร้องเหมือนคนบ้า โดนไปซะพวกคนรวย ตอนนั้นทุกคนค้างด้วยความช็อก ฉันจับไหล่เขาเอาไว้ แล้วลากเขาออกมานอกงาน นายทำบ้าอะไรลงไปอ่ะเราตกลงว่าจะไม่ทำร้ายใครนี่ ก็นั่นไม่ใช่สไตล์ของฉันน่ะฉันเคยไปก่อกวนพวกบ้านนั่นลับหลังมันน่ะมิน่าล่ะเขาถึงผ่านมาแถวคฤหาสน์ของฉันเดี๋ยวเธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะฉันโกหกมามากพอแล้วก็เลยบอกความจริงกับฟินและหวังว่าเขาจะเข้าใจแต่เขากลับขมวดคิ้วอย่างรังเกียจนึกว่าเธอจะไม่เหมือนคนอื่นอย่ามาใกล้ฉันนะ เย็นนั้นจบลงด้วยความพินาศค่ะตอนนี้ฉันเกลียดซิดและฟินก็เกลียดฉันยินดีด้วยนิโคเธอเหลือตัวคนเดียวแล้วล่ะแต่ว่าวันถัดมาที่โรงเรียนจู่ๆซิดก็มาหาฉันฟังนะฉันขอโทษเรื่องที่พ่อฉันทำกับพ่อเธอเอาไว้ จริงเหรอฉันไม่อยากให้เราเป็นแบบพวกท่านนะเป็นเพื่อนกันเถอะนะ ฟังดูจริงใจนะฉันตัดสินใจให้โอกาสเขาหน่อยโอเคแค่นายไม่ทำพันหกใส่ฉันอีกก็พอเราได้คุยกันและรู้ไหมคะซิดเป็นคนดีเลยล่ะค่ะ เขาเรียนในห้องเก่งมากและอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์และไม่ต้องพึ่งพาพ่อตัวเองอีกแล้วฉันรู้แล้วว่าตัวเองโง่มากฉันเลิกเรียนไปเพราะว่าฟินแล้วก็เพราะว่าฉันรวยแล้วด้วยฉันคิดอะไรอยู่เนี่ยเล่าแบบสั้นๆคือได้เวลาเปลี่ยนแล้วซิดช่วยฉันพัฒนาผลการเรียนเรากลายเป็นเพื่อนสนิทกันเขาถึงกับชวนเราให้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์ด้วยกันเลย หลังเลิกเรียนนี้ไปบ้านของเธอกันเถอะเคมาไปบ้านฉันเหรอก็ได้สิเรานั่งกันในห้องฉันแล้วเขียนคุณสมบัติทางเทคนิคของโครงงานเราก็ฉันนั่งเขียนนะแต่ซิดชอบขอตัวเรื่อยเลยหลังเขาบอกว่าต้องไปเข้าห้องน้ำและออกไปอีกแล้ว กริ่งประตูก็ดังฉันเปิดประตูแล้วก็เจอฟิน ไงนิโคเราคุยกันได้มา ฉันยังแปลกใจตัวเองเลยที่ฉันตัดสินใจฟังเขาด้วยล่ะค่ะฉันอาจจะรู้สึกผิดก็ได้นะขอโทษนะฉันผิดเองไม่น่าพูดเรื่องแบบนั้นเลยเราเริ่มกันใหม่ได้มา อันที่จริงซิดเขา ระวังด้วยเขาดูน่าสงสัยนะเพราะยังไงเขาก่อนฟินจะพูดจบประตูก็เปิดออกแล้วซิดก็เดินเข้ามา อุ๊ยเข้ามาผิดจังหวะหรือเปล่าเนี่ยงั้นฉันไปดีกว่านะเจอกันพรุ่งนี้นะนิโคเดี๋ยวนะฉันออกไปส่งเองซิดเอาอะไรใส่กระเป๋ากางเกงตอนเราเดินไปถึงประตู เขาก็มองฉันแบบแปลกๆแล้วเดินไปหมายความว่ายังไงเนี่ยตอนฉันกลับห้องตัวเองฟินเองก็ดูรีบร้อนเหมือนกันฉันต้องไปเหมือนกันน่ะไว้เจอกันนะเดี๋ยวนายจะบอกอะไรฉันนี่นะ เลื่อนไปก่อนฉันไม่อยากทำเธอเสียสมาธิน่ะเป็นอะไรของพวกเขาเนี่ยวันนี้แปลกจริงเชียวแต่ฝันร้ายของจริงมันเริ่มในตอนเย็นค่ะวันนี้ใครเข้าห้องทำงานพ่อฮะเกิดอะไรขึ้นเหรอคะพ่อพูดเรื่องอะไรน่ะ มีคนทำน้ำหกใส่แล็ปท็อปของพ่อมันพังแล้วและสมุดโน้ตที่จดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ก็หายไปด้วย ถ้ามีใครเจอมันเข้าเขาอาจขโมยไอเดียคุณได้นะคะ วันนี้มีใครมาบ้านหรือเปล่าเนี่ยฉันต้องบอกพ่อว่าซิดแวะมาหา ฉันจำได้ว่าเขาชอบออกจากห้องไปหลายรอบเลยแล้วซ่อนอะไรไว้ในกระเป๋ากางเกงด้วยต้องใช่แน่หนุ่มนั้นต้องโดนพ่อเขาส่งมาแน่เลย ฉันเนี่ยเดือดจัดเลยล่ะค่ะไอ้คนทรยศนั่นแสร้งทำเป็นเพื่อนเพื่อขโมยสิ่งประดิษฐ์ของพ่อโถเอ้ย วิเรารีบรุดไปยังบ้านของพวกเขาทันทีโชคดีมากค่ะที่ซิดไม่ได้มาเปิดประตูแต่เป็นพ่อของเขาแทนไม่งั้นฉันฆ่าเขาแน่แฮร์รี่นายไม่อายบ้างแล้วไงฮะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะเพื่อนฉันผิดเองหลายปีก่อนฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลยอะคาดไม่ถึงเลยค่ะพ่อของซิดบอกว่าพวกเขาต้องการเงินสำหรับจ่ายค่าผ่าตัดราคาแพงของลูกชายเขาเพราะงั้นเขาก็เลยทำสัญญานั่นแบบรับรู้ผิดชอบชั่วดีซิดก็ยังอาการไม่ดีขึ้นปรากฏว่าเขาเข้าห้องทำงานไปเพื่อกินยาที่บ้านเรางั้นใครขโมยดีไซน์ของฉันไปล่ะไม่เป็นไปไม่ได้จริงเหรอฟินเหรอพ่อมีแขกอีกคนด้วยค่ะหนูรู้ว่าเขาอยู่ไหนไว้มาคุยกันต่อทีหลังนะแฮร์รี่ ฟินอยู่ที่บ้านพอดีและเขาสารภาพทุกอย่างทันทีเลยฉันขโมยสมุดโน้ตมาและทำลายแล็ปท็อปด้วย อะไรของนายนะฟินฉันเชื่อใจนายนะฉันอยากให้เธอจนอีกครั้งเหมือนกับฉันน่ะ ตอนฉันได้ยินเรื่องสิ่งประดิษฐ์ใหม่ของพ่อเธอฉันก็คิดว่าเนี่ยแหละโอกาสน่ะ เราเอาสมุดของพ่อคืนมาและกลับกันฉันไม่ได้บอกว่าฟินไม่ได้ทำให้ใครเป็นคนดีหรือคนเลวเขาคงไม่เข้าใจอยู่ดีเขายังสู้เพื่อสิทธิของคนจนต่อไป แล้วย้ายไปเมืองอื่นกับพ่อแม่ใน1 เดือนต่อมาครอบครัวฉันสบายดีพ่อจดสิทธิบัตรสำหรับสิ่งประดิษฐ์อีกชิ้น และพ่อก็คืนดีกับพ่อของซิดและตอนนี้พวกเขาทำงานด้วยกันแล้วล่ะค่ะ ส่วนฉันคืนดีกับวิกกี้และคบกับซิดแล้วและสิ่งสำคัญที่สุดคือฉันรู้แล้วว่าวิธีของฟินมันไม่ถูกต้อง แทนที่จะเรียนและหนีจากความยากจนเขากลับแก้แค้นคนที่รวยกว่าตัวเองคุณคิดว่าสิ่งที่เขาทำก็ผิดด้วยเหมือนกันไหมบอกมาในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย